สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมคอปครับผม
ผมเน็กครับผม
อ่าวันนี้เรามากันแบบดูโอนะครับผมวันนี้เรามีสินค้าที่บอกเลยว่าตอนนี้หลายๆคนที่ต้องการเยอะมากๆนี่มันเป็นการจะ
ครับ เป็นสินค้าการ์ดจอครับผม อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน ซีรีส์รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ
นี่ ก็คือในส่วนของรุ่น
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์
อ่าเราบอก
ครับผมจากแบรนด์ Gigabyte นะครับ
นะครับบอกเลยว่าตัวนี้บอกว่าหายากมากๆนะครับตอนนี้
ตอนนี้ของแรเลยครับ
ในตลาดนี่คือแบบโหวิ่งหากันควักไขว่สิบล้านก็ไม่มีวันนี้เราเอามา test ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับซึ่งวันนี้เราจะ
นะครับ อืม
test ธรรมดาก็จะดูน่าเบื่อกันเกินไปนะครับวันนี้เรามา
อ่า
test กับเกมที่ขึ้นชื่อว่ามหาโหดจริงๆว่าคอมคุณแรงแค่ไหนคุณต้องมาลองกับเกมเกมนี้ครับกับเกมอะไรเอ่ยฮะคุณเน็ก
ใช่ครับเกม Crysis Remaster ครับผมอืม
โอ้เกมนี้บอกเลยมันมีโหมดเรียกว่าอะไรเป็นโหมดกราฟิกอ่าเป็นเซต
เป็น setting นิดนึงอ่าเป็น setting นิดนึงที่การ์ดจอแรงแค่ไหนเนี่ย ก็แทบจะต้องสยบกับ
อ่ากับเกมเกมนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวในเกมเกมนี้มันจะมีโหมดที่เรียกว่าอะไรนะ
อ่ากับเกมเกมนี้ครับผม Can it run Crysis ครับผม
โอ้โหวัดสเปคคอมของคุณเลยนะว่ามันจะวิ่งได้สักกี่เฟรมนะครับผมโอเคเราก็ไม่อยากจะพูดกันเยอะในส่วนของสเปคอะไรนะหลายๆคนก็คงจะได้ดู
อ่าใช่ เท่าไหร่นะครับอืม
Review กันมาเยอะพอพอสมควรนะครับตอนนี้เราไปดูภาพในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันวิ่งได้สักกี่
กันมาเยอะแล้วล่ะ ครับ
frame rate กันครับผม
ครับผม
ไปครับตอนนี้เราก็สู่ในหน้าของเกม Crysis Remaster ฮะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของการปรับ setting ต่างๆของตัวเกมกันก่อนนะครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่โหมด โฟร์ เค แล้วเรียบร้อยนะครับปรับเป็น Can It Run Crysis ทั้งหมดนะครับเราจะเล่นในโหมดของ Mission นะขอเล่นเป็น Mission เล็กๆนะกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะเราขอเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยอ่าครับเขาหน้าโหลดเกมกันสักครู่หนึ่งฮะต้องบอกว่าตอนนี้มีหลายคนเรียกร้องนะครับสำหรับเกม Crysis วันนี้เราก็ test กันให้ดูเห็นเห็นเลยว่า frame rate จะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ครับสำหรับการ์ดจอ NVIDIA RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ จากทาง Gigabyte ครับผมอ่าครับเราโหลดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูเริ่มกันที่ฉากแรกกันเลยดีกว่าเป็นวิดีโอก่อนเข้าเกมนะขออนุญาตกด skip ข้ามครับผมมามาแล้วครับฉากแรกเราตกจากบนฟ้าลงมานะครับจากที่เห็นตอนนี้นะครับเฟรมวิ่งอยู่ที่ราวๆสี่สิบเฟรมนะถือว่าตอนนี้เฟรมไม่แย่เลยทีเดียวนะสี่สิบเฟรมนะครับเปิดลอง test Night Vision ครับ frame rate สูงสุดปั่นไปถึงหกสิบสี่นะครับตอนนี้ minimum อยู่ที่ประมาณสามสิบสามเฟรมต้องบอกว่าตัวป่านะครับแล้วก็ตัวทะเลนี่ถือว่าทำออกแบบมาได้สวยงามนะครับหลังจาก remaster มา อ่าครับ ตอนนี้กำลังจะดิ่งสู่ทะเลครับ เฟรมมีสวิงไปเล็กน้อยฮะ อยู่ที่ราวๆ สี่สิบ เฟรมนะครับ มีสวิงเมื่อกี้แตะไป เจ็ดสิบเจ็ด เลยทีเดียว พอถึงน้ำครับ เฟรมมีลดลงนะ เมื่อกี้ลดไป ยี่สิบเก้า นะครับผม แต่ถือว่าก็ยังอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ เฟรมเนาะ โดยประมาณ
You guys are all over the place. Check in. Psycho here. Down and on the move. Jester's down. Proceed to L Z.
มาเราไปลองขึ้นฝั่งกันบ้างครับ
Made it to the beach.
พอขึ้นมาเหยียบบนพื้นฝั่งเนี่ย หรือพื้นดินเนี่ย เฟรมก็จะลดประมาณ สามสิบ เฟรมนะครับ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะ ยังไม่ได้ต่ำไปกว่านี้ เดี๋ยวเราไปกันอย่างเร็วๆแล้วกันนะ จะว่าพอไปเจอพวกศัตรูเนี่ย frame rate จะเหลือสักเท่าไหร่กันครับ ใครอยากได้เฟรมสูงๆก็มองฟ้าเข้าไว้นะครับ แต่ หกสิบ เฟรมแบบสบายๆเลยทีเดียว ด้านขวามือมีกองไฟนะฮะ เฟรมก็ยังอยู่ที่ราวๆ สามสิบ ระหว่างนี้ก็ในเกมก็มีการอธิบายสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกม Crysis มาก่อนก็จะมีเป็นคำแนะนำให้ระหว่างการเล่นนะครับ แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นศัตรูอยู่บนขวา ยิงครับผม ตอนจังหวะยิงนะเฟรมแตะถึง ห้าสิบ เฟรมเลยนะ ถือว่าค่อนข้างลื่นพอสมควร ด้านหน้ามีศัตรูวิ่งมาสองตัวครับต้องขออภัยถ้ายิงไม่แม่นครับ เมาส์ไม่ดีอะพอฉากจังหวะปะทะต่างๆนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ เฟรมยังเล่นได้นะ สบายๆนะครับ มีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วเราจะลองดูว่าพอเดินเข้าไปในป่าเนี่ย เฟรมจะได้กี่เฟรมครับ ตอนนี้ใกล้ป่าไปเรื่อยๆ เฟรมเริ่มเหลือ สามสิบ ต้นๆนะครับ สามสิบ ต้นๆ พอ speed เร็วๆที่เฟรมราวๆ สี่สิบ นะ ก็อยู่ในป่าก็ราวๆ สามสิบ เฟรม
Come on, let's get to Aztec.
นะครับ ตอนนี้เรามา ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าโซนลึกกันบ้างครับ ตอนนี้ก็จะมืดตื้อเลย จะมีแต่พุ่มไม้ต้น เอ่อ พุ่มไม้ก้อนหินนะครับ แล้วก็พุ่มหญ้าต่างๆนะฮะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเรา dash เนี่ย ตัว frame rate จะค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องแสดงกราฟิกอะไรที่เด่นชัดมาก จะเป็นเหมือนภาพเบลอๆนะครับ ในระหว่างที่เรา dash ครับเจอคนตายอยู่กลางป่าครับและด้านหน้าเหมือนว่า เริ่มมีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเหมือนว่าใกล้รุ่งสาง แต่หน้านั้นมีคนยืนสองคนอยู่ด้านหน้า นะครับ ครับเปิดโหมด wind walk ครับเราจะไปตุยหลังฮะ เหมือนศัตรูจะมองไม่เห็น นะครับเปิดโหมด power ต่อยครับหมัดเดียวปลิวจะหนีไปไหนอ่ะอีกหมัดหนึ่งครับ ถือว่าเป็นเกมที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเกม Crysis ใครที่ไม่เคยเล่นภาคแรกแนะนำลองเล่นดูแล้วคุณจะติดใจนะสำหรับเกม Crysis Remaster มีจำหน่ายอยู่บน Epic นะครับประมาณ สามร้อย กว่าบาท นะครับก็สามารถ ซื้อมาเล่นเกมกันได้แล้วตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มกระตุกครับ เหมือนเหมือนด้านหน้าจะมีแสงค่อนข้างจะเยอะครับ เฟรมเริ่ม drop เหลือยี่สิบเหลือสิบกว่าเฟรมแล้ว ครับมาเจอทะเลและแสงแดดครับ เฟรม down เหลือประมาณ ยี่สิบ เฟรมนะเหลือหลักสิบ สิบปลายๆครับนี่มองฟ้าหน่อยเรียก frame rate หกสิบ เฟรม นะครับผม พอหันกลับเรามองพื้นดินเหลือแค่สิบกว่าเฟรมเหมือนเดิม ด้วย texture ต่างๆนะครับ ของภาพวิดีโอเกมนะครับค่อนข้างจะ กินทรัพยากร พอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันครับว่า เฟรมจะขยับขึ้นบ้างหรือเปล่าด้านหน้ามีศัตรูอยู่หนึ่งตัวฮะ เดินย่องย่องย่อง นะครับ หายตัวตามนะ เอาครับเหมือนมีการยิงปะทะขึ้นมาครับ เรายิงครับ เอายิงไม่ตายอะซ้ำซ้ำเจ็บครับเจ็บ หน้าแดงครับขอวิ่งเข้าหลบเข้าบ้านก่อน พอวิ่งเข้าบ้านมาเฟรมก็ยังอยู่ที่ราวสิบกว่าเฟรมเท่านั้นนะครับมีศัตรูแล้วหน้าประตูฮะ ยิงเรียบร้อยครับ เมื่อเวลาหันออกไปทางทะเลนะครับเฟรมค่อนข้าง ชัดตก อย่างเห็นได้ชัดนะฮะต่างจากฉากที่เราตกมาจากบนน้ำนะครับ และนี้เราไปดูฉากที่ ยิงกันในป่านะครับที่เป็นแสดงฉากต้นไม้เยอะๆเห็นพุ่มเยอะๆนะครับ เฟรมจะอยู่ที่ราวๆสามสิบเฟรมนะ ก็โดยประมาณนี้ครับถ้าหันไปทางทะเลเฟรมก็จะตกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้ามาอยู่ในป่า เฟรมก็จะอยู่ที่ราวๆสามสิบเฟรมอ่าครับผ่านไปแล้วกับเกม Crysis ทูบอกเลยว่าเกมนี้
ครับ เกมนี้โหดจริง
ทุกคนอย่าเพิ่งไปกังวลเกี่ยวกับตัว frame rate นะ
ๆครับ
นะครับบอกว่า frame rate มันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าปัญหาในส่วนของ driver ต่างๆอาจจะมีการอัปเดตออกมานะครับเพื่อ
ครับ
ทำให้สามารถ run frame rate ได้สูงกว่านี้ในภายหลัง
อืมแต่คือจริงๆอ่ะเกมนี้มันก็มี
สำหรับใครที่ ครับ
setting อย่างอื่นปรับ low ปรับ
อ่าครับ
medium high อะไรพวกนี้มันก็ยังมีอยู่นะครับ
ใช่แล้วก็เน้นย้ำว่าตอนนี้เราเซตในส่วนของ โฟร์ เค นะบอกเลยว่าเป็น
ครับใช่ครับ
โฟร์ เค ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
นะครับโอเคส่วนใครที่กังวลนะครับว่ามันอาจจะไม่แรงจริงหรือเปล่าสำหรับตัว
อ่า
อาร์ ทีเอ็กซ์ สาม 3090 นะครับ เดี๋ยวเราจะไป run เกมอื่นๆอีก สาม เกมด้วยกันมีเกมอะไรบ้างครับคุณเน็ก
เกม Far Cry ห้า ครับผม
ครับผมมีเกม ซิ น
Assassin's Creed Odyssey นะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ Deus Divide Mankind
อ่านี่เราก็เราก็คือ bench มาเพิ่มอีก สาม เกมนะเผื่อบางคนที่กังวลเออเห็นเฟรมแค่ประมาณ
ใช่ครับ
ยี่สิบ กว่าๆอะไรอย่างนี้จะเป็นกังวลกันปะเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมที่เหลือดีกว่าว่ามันจะ
ใช่
run frame rate กันได้สักเท่าไหร่ครับผมอ่ะมาดูกันเลย
ครับผม ไป
เอาละครับส่วนเกมที่จะ test เกมแรกจาก สาม เกมนะจะเป็นเกม Far Cry กันก่อนเลยดีกว่านะครับเป็นเกมฮิตเกมหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเราขอไปปรับในส่วนของ setting ต่างๆกันก่อนนะครับ เราเป็น โฟร์ เค แล้วเรียบร้อย refresh rate ไปที่ หกสิบ นะครับผมในส่วนของ quality นะครับเราปรับเป็น Ultra นะครับเราเลื่อนเป็น High ทุกอย่างนะครับ อันไหนเป็น High ได้ก็ High อันไหนเป็น Ultra ก็ Ultra นะครับผม ปิด VSync อะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกลับไปด้านทางด้านหัวข้อ Benchmark กัน นะครับผม อ่าผมรอ ครับผมผล bench ออกมาจบเรียบร้อยนะสำหรับเกม Far Cry ห้า นะครับ ดูจากกราฟอาจจะมีการสวิงเล็กน้อยในช่วงต้นนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆ พยายามไต่ระดับขึ้นมานะครับการ์ดจอ RTX 3090 นะครับ ปรับเป็น Ultra ทุกอย่างนะครับ frame rate ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัว Average อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็สามารถดัน frame rate สูงสุดได้ถึง เก้าสิบ frame rate เลยทีเดียว นะฮะ นี่ก็จะเป็นเกมแรกที่เรา test กันไปนะสำหรับเกมของ Far Cry เดี๋ยวเราไปต่อกันเกมที่ สอง กันเลยดีกว่าครับ อ่าแล้วครับมาสู่เกมที่สองนะครับสำหรับเกม Assassin's Creed Odyssey นะครับผมเป็นเกมสุดฮิตจากค่าย อี เอ นะครับเรามาปรับ setting กันอย่างไวๆเลยนะครับ ตอนนี้เป็น โฟร์ เค แล้วเรียบร้อยนะครับ กราฟิกต่างๆ ปรับสุดไว้หมดแล้วนะ อันไหนที่เป็น Ultra High ก็ใส่เป็น Ultra High อันไหนปรับได้สูงสุด High ก็ใส่เป็น High ไปนะครับ นี่ครับไล่ให้ดูทีละอันนะฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไป benchmark กันเลยดีกว่าสำหรับเกม Assassin's Creed Odyssey นะครับ ว่าจะรันได้กี่เฟรมสำหรับการ์ดจอ RTX 3090 ครับผมอ่าแล้วครับผมสำหรับผล test ของเกม Assassin's Creed Odyssey นะครับก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะสวิงหนักหน่วงพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับ frame rate นะครับ สูงสุดจะไปอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เฟรมนะครับ แล้วก็สวิงไปต่ำสุดเหลือแค่ ยี่สิบสอง frame rate นะครับ โดยค่าเฉลี่ย frame rate เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เฟรมนะครับเอาครับและเกมสุดท้ายครับที่เราจะ test ในวันนี้ก็เป็นในส่วนของเกม Deus Ex Mankind Divided นะครับผม เราก็เหมือนเช่นเคยไปปรับในส่วนของ Setting กันก่อนนะครับ Display โอเคว่าขึ้นเป็น โฟร์ เค แล้วเรียบร้อยนะครับผม เราไปในส่วนของกราฟิกวิดีโอครับผม ปรับเป็น Custom นะฮะเลือกเป็น Ultra นะครับ ทั้งหมด Very High เนี่ยคือสุดแล้วนะครับ ปรับสุดทุกอย่างนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป bench กันนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับตัว RTX 3090 นะครับ ตัวนี้จะได้กี่เฟรมฮะ นะครับสำหรับผล test ของเกม Deus Ex Mankind Divided นะครับ frame rate นะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า เฟรมนะครับถือว่าเกิน หกสิบ เฟรมแบบลื่นๆนะครับส่วน minimum เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสี่ นะครับส่วน maximum หรือเฟรมสูงสุดเนี่ยจะแตะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดแปด เฟรมนะครับก็ถือว่าเกมนี้สามารถทำเฟรมได้ดีกว่า สอง เกมก่อนหน้านี้นะครับอ่านะครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดผล test ของทั้งหมด สาม เกมนะครับที่เรา test ไปบอกเลยว่าผลมันก็ไม่ได้แย่เนาะ
ครับ ใช่ครับ คือการ์ดมันไม่ได้แย่ถ้าถ้าเอาไม่เอาไปเทียบกับ Crysis ตอนแรกนะครับ
<laughs> นะครับผมก็คือบอกเลยว่าทั้ง สาม เกมเนี่ยส่วนใหญ่คือ หกสิบ เฟรมบวกทุกเกมนะครับ
และทุกเกมที่เรา test มันก็คือ โฟร์ เค ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปรับสุดทุกเกม
บอก นะนะครับผมก็คือบอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็ปรับให้สุดก็อยากอยากจะรู้ว่าความแรงของเจ้าตัวการ์ดจอ
อืม ครับ
RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันแรงกันขนาดไหนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับผมสำหรับตัวการ์ดจอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ที่เรามานี้ย้ำกันอีกรอบเป็นของทางด้านแบรนด์
Gigabyte นะครับ Gaming โอ
นะครับในรุ่น
ซีครับผม
นะครับผมซึ่งตอนนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเอ๋ย
เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ
นะครับนะราคาก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน
อ่าขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะครับ
Ace และ
ไอที
ไอที City ทุกสาขา
City เลยทุกสาขานะครับเข้าไปติดต่อกับพนักงานขายได้เลยนะครับ
นะ อ่า
ว่าต้องการซื้ออะไรอย่างนี้
ครับผมนะครับยังไงก็ใครอยากจะให้มาลองในส่วนของเกมอื่นๆนะครับว่า
ครับ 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 สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนี้ครับ
มันจะรันได้ นะครับผม เอาครับงั้นเดี๋ยวผมขอคุณเน็กขอตัวลากันก่อนนะครับได้ยังไงก็ฝากไลค์ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ